สวัสดีค่ะ ทุกบ่ายวันพฤหัสบดีนะคะ เราเจอกันที่นี่ค่ะ รายการสุขสุดๆประเทศไทยค่ะ การสร้างความสุขในครอบครัวนั้นต้องคำนึงถึงความสำคัญของครอบครัวมาก่อนความสัมพันธ์ของเพื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะเวลาที่คุณกลับเข้ามาในบ้านนะคะ ถ้าเป็นลูกๆลูกๆก็ต้องไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และถ้าลูกๆกลับเข้ามาในบ้าน คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมใส่ใจเรื่องของการงานการศึกษาของลูกบ้างนะคะ ไปชมช่วงแรกของรายการของเรากันก่อนค่ะ สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด เครื่องปรุงรสไอเชฟ รับประกันความอร่อยด้วยยอดผลิตกว่า 10 ล้านซอง AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ อมรีหัวหิน เช็คอินและสัมผัสการพักผ่อน ภายใต้คอนเซปต์ Color and Rhythm โทร 089 969 3232 ค่ะกลับมาเจอกันในช่วงนี้นะคะ กับเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราที่น่าสนใจอีกเช่นเคยค่ะ ต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ ซึ่งเคยมาเยี่ยมรายการของเราแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ต้อนรับน้องโบนิสลาเตชะธีระสิริค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ จะบอกว่าคุณผู้ชมคะเมื่อครั้งที่แล้วที่น้องโบมาเยี่ยมรายการของเรานะคะ ได้พูดคุยกันอัปเดตกันเรื่องของความสวยความงามนะและหลาย ๆ คนก็มีโอกาสได้ติดตาม follow น้องโบใน Instagram ของเธอนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ค้างไว้แล้วก็เป็นเรื่องที่คาใจของหลายคนในเวลาที่เจอพี่เก๋นะคะ ก็คือเรื่องของทองคำที่เราพูดกันนะคะ ทองคำกับการดูแลสุขภาพผิวหน้าในความคิดเห็นของน้องโบคิดว่ามันเป็นยังไงคะเราต้องพิจารณาดูยังไงบ้าง
อยากจะให้ดูว่าแบรนด์นั้นเนี่ยผลิตมาจากทองคำบริสุทธิ์ 99.99% หรือเปล่า
อันนี้คือข้อแรก
ข้อแรกแล้วก็บริษัทผลิต มีความน่าเชื่อถือไหมขั้นตอนการผลิตอะค่ะหนึ่งจะต้องสะอาดแล้วก็เป็นทองที่มีความบริสุทธิ์จริงๆคือส่วนผสมเนี่ยจะต้องได้คุณภาพเอาว่าง่ายๆเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้ามีสารปนเปื้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาใช้บนผิวเราก็คงจะไม่ดีนะ
อืม อืม อืมใช่ไหมคะ
อาจจะเกิดการแพ้ได้จากที่บอกว่าทองไม่แพ้นะก็อาจจะเป็นมาอักเสบหรือเป็นอะไรอาจจะเป็นที่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวเองด้วยใช่
ทีนี้ว่าถ้ามันเป็น 99.9% เนี่ยมันใช้กับผิวหน้าของเราเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะคะทองเนี่ยช่วยลดการอักเสบให้สิวเนี่ยอยู่แบบไม่อักเสบอะค่ะ
ลดรอยด่างอะไรอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าทองเนี่ยจะไปช่วยการลดการสร้างสีของเมลานินนะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดมาจากกระฝ้าทองยังช่วยเข้าไปเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนพร้อมทั้งยังไปช่วยการกระตุ้นการหมุนเวียนของโลหิตอีกด้วย
อืม ลด อืม คราวนี้พอทราบแล้วว่าทองคำที่ปลอดภัยเนี่ยจะต้อง 99.9% อย่างเงี้ยนะคะทีนี้มันก็ต้องมีขั้นตอนการบำรุงแล้วเอาคร่าวๆตามประสบการณ์ของน้องโบว่าใช้แล้วมันได้ผล
เริ่มตั้งแต่เจลล้างหน้าที่สามารถทำความสะอาดเมคอัพได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีสบู่นะคะมี
ค่ะ
essence
essence
โลชั่น
โลชั่น
นะคะแล้วก็จะมีเป็น peeling gel peeling gel เนี่ยเหมือนสครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เก๋มากคือสมมติว่าเราทาลงไปบนผิวเรา
อือหือ
ปกติสครับเราก็จะสครับไปเรื่อยๆไม่มีอะไรออกมาแต่ตัวนี้สครับไปปุ๊บก็จะเห็นผิวเขาเรียกเซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดลอกออกมาอย่างเห็นได้ชัด
อืม อุ้ยมันจะแสบมันจะแดงไหมคะเนี่ย
ไม่เลยค่ะ แล้วแนะนำค่ะ
อืม
ต่อจากนั้นควรจะใช้ด้วยมาร์ค
มาร์กนะฮะ
ซึ่งมาร์คของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นแผ่นทองคำแล้วก็เป็นมาร์คเจลซึ่งผลิตมามีส่วนผสมจากทองคำเช่นกัน
อืม คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนิดนึงเก๋ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าเก๋สงสัยสครับนี่สครับได้ทุกวันหรือเปล่าหรือว่ามาร์กนี่มาร์กได้ทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะสครับนะคะ เพื่อเป็นการที่จุดประสงค์ของสครับเนี่ยเพื่อให้เซลล์ผิวที่เสียแล้วหรือตายแล้วเนี่ยหลุดลอกออกไปเพื่อให้ผิวเราเนี่ยผลัดขึ้นมาใหม่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำแค่อาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งต่ออาทิตย์ก็พอค่ะสำหรับคนผิวแห้งแต่ถ้าเป็นคนที่ผิวมันหรือทำงานนอกบ้านเยอะๆเนี่ยก็แนะนำ2
อืมหนึ่งครั้งก็พอค่ะ อืม
ครั้งถึงต่ออาทิตย์ได้
สองครั้งแต่ว่าสครับแล้วต้องมาร์กเลย
แนะนำค่ะ
อืมแล้วมีอะไรต่อคะอันนี้
แล้วก็มีอย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นลิปบาล์ม
อืม
คือตัว gloss ค่ะหรือลิปบาล์มเนี้ยมันก็จะเป็นใสๆ
อืม
แต่เมื่อพอเราทาลงไปบนริมฝีปากแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีก็คือแล้วแต่อุณหภูมิของร่างกายของแต่ละคนที่ได้ทาลงไป
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
โบทาเหมือนกันพี่เก๋ทาเหมือนกันแต่อาจจะได้สีที่ไม่เหมือนกัน
อืมนะคะ
เพราะอุณหภูมิของคนเราไม่เท่ากัน
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้คุณผู้ชมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมต้องตัดสินใจได้นะคะถ้าหากว่าไปตามท้องตลาดแล้วเห็นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของทองคำต้อง 99.99% เท่านั้นค่ะและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากแขกรับเชิญของเราค่ะ
ค่ะแล้วโบก็อยากจะขอฝากชุดนี้นะคะ ให้พี่เก๋ไปลองใช้ดูนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เคล็ดลับในการสร้างความสุขให้กับสมาชิกในบ้านอีกข้อหนึ่งก็คือ การที่เราจะต้องไม่ปล่อยให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ รวมกันแล้วก็หาเรื่องราวสนุกๆขำขันมาพูดคุยกันนะคะ เพียงเท่านี้เองนะคะ บรรยากาศก็จะเต็มไปด้วยความสุขค่ะ
สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ขวดเพชรใหม่ เบา ตกไม่แตก ราคาประหยัด AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ ไร่ทิพย์ธัญพืชสะอาดคัดจากไร่ Healthy Made เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทุกเพศทุกวัย
บทบาทหน้าที่ของท่าเรือแหลมฉบัง นอกจากการเป็นท่าเรือพาณิชย์ที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศแล้ว อีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญนะคะ คือการให้บริการที่มีคุณภาพได้มาตรฐานในระดับสากล ซึ่งรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนต่อไปในอนาคตค่ะ
บนพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 10,000 ไร่
บวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถรองรับการให้บริการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีอัตราการเติบโตของการบริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานตามมาตรฐานสากลท่าเรือแหลมฉบังสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดได้ตลอดจนมีระบบโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนนทางรถไฟและทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภาคต่างๆของประเทศและประเทศเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดี
สำหรับในเรื่องของ การพัฒนาท่าเรือในอนาคตก็จำเป็นที่จะต้อง นำระบบเทคโนโลยีนำระบบ สิ่งแวดล้อม ที่ทันสมัยระบบมาตรฐานการบริการที่มีคุณภาพมีความรวดเร็วมีความปลอดภัยของสินค้าสูงมีความเที่ยงตรงต่อเวลาเข้ามาใช้ในการ ประกอบการให้ได้นะครับการที่เรานำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาใช้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องนำระบบเทคโนโลยีนำเทคนิคหรือวิธีการในการขนถ่ายรูปแบบการขนถ่ายสินค้าต่างๆเนี่ยที่มีมาตรฐานที่มีการควบคุมที่ถูกต้องเที่ยงตรงต่อเวลาแล้วก็มีความปลอดภัยสูงเนี่ยเข้ามาใช้ในปัจจุบันนี้ในท่าเรือต่างๆสากลทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีระบบบริหารจัดการของเขาเป็นการเฉพาะนะฮะ ทั้งในเรื่องของการ ขนถ่ายสินค้า การจัดเก็บสินค้าการตรวจปล่อยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นทุกวันนี้เราก็แข่งกันในเรื่องของเวลาในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของราคาก็จะตามมาถ้าหากว่าเรามีการขนส่งด้วยความรวดเร็วแล้ว ราคาสินค้าต่อหน่วยเนี่ยก็จะถูกลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการพัฒนาในอนาคตเราจำเป็นที่จะต้องมองหลายๆมิติต้องมองทั้งในเรื่องไม่ใช่มองเฉพาะในเรื่องของราคาไม่ได้มองเฉพาะในเรื่องของปริมาณแต่เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องมองในเรื่องของคุณภาพการให้บริการอย่างดีที่สุดด้วยนะครับ
และในอนาคตโครงการขั้นที่ 3 ของท่าเรือแหลมฉบังจะเป็นโครงการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังได้เป็นอย่างดีและทำให้คุณภาพการบริการสูงตามไปด้วยอันเป็นสิ่งที่ท่าเรือแหลมฉบังในการก้าวเป็นท่าเรือพาณิชย์ระดับโลกต่อไปค่ะ
ช่วงขับไปเที่ยวไปกับอีซูซู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมแอมปติญญาเช่นเคยนะครับในช่วงขับไปเที่ยวไปกับอีซูซุครับเห็นด้านหลังของผมไหมครับวันนี้บรรยากาศอาจจะแจ่มแช่มชื่นนิดนึงเพราะว่าผมเนี่ยนะครับจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ตลาดไม้ดอกไม้ประดับนะครับหรือเขาเรียกว่าประตูกรุงเทพตรงถนนพหลโยธิน 54/2 เข้ามาเลยครับเจอแน่นอนตลาดไม้ดอกไม้ประดับที่เขาเรียกว่าสวยแล้วก็ใหญ่มากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปหาดอกไม้ต้นไม้นะครับหรือว่าของตกแต่งบ้านกระจุกกระจิกให้บ้านของเราสวยงามแล้วก็สดใสน่าอยู่เพิ่มขึ้นมาเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่อันนี้นะครับผมสามารถเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านได้นะครับพอตอนค่ำคืนเนี่ยนะครับผมยามค่ำคืนเราก็ใส่เทียนลงไปโอ้สวยมาก แอะแห่คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้ครับผมเนี่ยตั้งใจจะมาซื้อของอุปกรณ์ตกแต่งบ้านครับแต่ก็ดันมาสะดุดอยู่ร้านหนึ่งนะครับผมด้านหน้าเป็นขายเครื่องปั้นดินเผาแต่ด้านในนี่จักรยานโบราณเต็มเลยฮะคุณผู้ชมจักรยานล้อโตนะฮะเหมือน figure เลยนะครับเป็นทำเลียนแบบขึ้นมาใหม่ อันนี้ครับจักรยานทรง chopper โอ้โหคุณผู้ชม โห้ยอยากได้ แม่ทนไม่ไหวจริงๆครับจักรยานเนี่ยมันเท่จริงๆเลยอ่ะผมเนี่ยไม่อยากจะโชว์นะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับลาก่อนหมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามสวัสดีครับบ๊ายบายเทเทมเทเทมเทเทมเท
เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
สนับสนุนโดย ถั่วมันลีหม่งตราเจดีคู่ ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้งยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว น้ำยำซันซอส เร็ว แซ่บ ง่าย อมรีหัวหิน เช็คอินและสัมผัสการพักผ่อน ภายใต้คอนเซปต์ Color and Rhythm โทร 089 969 3232
ร่วมเดินทางโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน โรงเรียนไทยไต้หวัน BDI เทคโนโลยี โทรศัพท์ 02 377 3101-2 ความงดงามที่เริ่มตั้งแต่ทางเข้าวัด ซุ้มกำแพง ประตูโบสถ์ ศาลา หอระฆัง จากความสวยงามที่แปลกตาของขวดที่สลับสีกัน และสะท้อนกับแสงแดดที่วัดแห่งนี้ทำให้วันนี้นะคะ เพชรมาวิวโกที่นี่ค่ะ วัดป่ามหาเจดีย์แก้ว หรือวัดล้านขวดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
โอ้โห พี่เพชรทำไมวัดนี้มีแต่ขวดทั้งนั้นเลยอะดูดิเต็มไปหมดเลยอะ
อ้าว น้องขาที่นี่นะคะเขาเรียกว่าวัดล้านขวดนะหรือว่าวัดป่ามหาเจดีย์แก้วก็คือเป็นการประดับประดานะคะหรือว่าตกแต่งนะหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่นี่นะก็คือทำจากขวดนะเป็นแสนเป็นล้านขวดเลยนะต่างชนิดกันเห็นป่ะ
อืม จ้า อือฮะ เห็น
เนี่ยแล้วก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาก็เอามาบริจาคกันช่วยๆกันบริจาคกันนะคะเนี่ย
สวยแปลกตาไม่เหมือนวัดอื่นเนอะ
มี ใช่ก็มีแบบหลายสีหลายแบบนะบางอันก็เป็นสีน้ำตาลบางอันก็เป็นสีเขียวขนาดก็แตกต่างกันไป
ใช่ใช่ สีเขียว
จุดประสงค์ของการเอาขวดมาใช้นะคะ ก็เพื่ออยากจะนำขวดที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ค่ะ สีสันและพื้นผิวของแก้วก็สวยงามนะคะ แต่ที่น่าคิดไปกว่านั้นนะคะ เพชรว่าเป็นคติธรรมให้ชาวบ้านคิดต่อได้อีกว่า เมื่อมาที่วัดก็ให้ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้ใสเหมือนแก้วค่ะ
พี่เพชรน้องว่าที่เนี่ยแบบเป็นการก่อสร้างที่แบบสวยงามมากเลยนะ
น้องรู้ไหมว่าการก่อสร้างเนี่ยนะเป็นฝีมือของหลวงพ่อที่วัดนี้เลยนะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่คือตอนแรกเนี่ยนะหลวงพ่อเนี่ยก็ต้องซื้อขวดจากชาวบ้านมาก่อน
อ๋อฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอตอนหลังปุ๊บเนี่ยคือพอญาติโยมมาทำบุญที่วัดหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็มาบริจาคขวดขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆก่อสร้างขึ้นมาจนเสร็จเนี่ยแหละ
นับได้ว่าเป็น Unseen Thailand Amazing Thailand ของแท้เลยอะจริงๆ
เฮ้ย ควรเนาะพี่ก็ว่านะเดี๋ยวเราไปดูโบสถ์ข้างในไหมโบสถ์ข้างในก็สวยนะพี่ว่าเนาะ
ใช่ใช่สวยสวยเวอร์อะจริง
ปะ เนี่ยปลาดูสิตรงพื้นนี่ก็เป็นขวดนะ
ใช่เขาใช้แทนกระเบื้องเลยเนาะ
ใช่คือมันก็จะมีเนี่ยสีน้ำตาลสีเขียวนะข้างในจะมีสีขาวด้วยค่ะ
โอ้เลิศมากเลยคือแบบว่าเป็นการรีไซเคิลอย่างแท้จริงเป็นวัดอนุรักษ์รักโลก
ใช่ รักโลกมาก ทางก็เป็นทางแบบเรียบตลอดเนาะพี่ว่านะก็สะดวกสบายนะสำหรับคนที่
ใช่
เนี่ยนั่งวีลแชร์แล้วอาจจะอยากจะมาทำบุญเนาะ สำหรับชาววีลแชร์แล้วไม่ต้องกังวลเลยค่ะทางเรียบตลอดนะคะใครที่จะแวะมาไหว้พระก็สบายใจได้เลยค่ะ
โอ้ยนอกจากที่นี่นะพี่เพชรจะเป็นขวดสวยงามเยอะแยะแล้วยังร่มรื่นมากมายเลย
ใช่เนี่ยนะมีต้นไผ่ต้นอะไรปลูกสูงอย่างนี้เลยนะ
โอ้สม
น้องเนี่ยนะเป็นขนาดกุฏิพระนะก็ทำด้วยขวดทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่
ทุกหลังเลยอ่ะ
สมชื่อวัดป่าจริงๆเลยเนาะ
วัดป่ามหาเจดีย์แก้วเนาะ
โอ้โหวันนี้อิ่มบุญมากเลยพี่เพชร
ใช่ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสแวะมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่วัดล้านขวดนี่แหละค่ะ
โอเควันนี้เวลาหมดแล้วล่ะจ้า
ใช่เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะแต่ว่าตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาทั้งหมดกี่ท่านคะ
3 คนค่ะ
3 คนนะคะมีบัตรส่วนลดอะไรมาหรือเปล่าคะ
มีบัตรค่ะ
อยากจะมาเรียนรู้ อยากจะมาร่าเริง อยากได้ความบันเทิงและเรียนสุขใจ
บ่ายวันนี้ PTT Blue Card มาต้อนรับคุณผู้ชมที่โลกของคิดซาเนียค่ะ คุณผู้ชมคะที่นี่คือคิดซาเนียกรุงเทพนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาที่นี่จะมีโอกาสได้สัมผัสประสบการณ์การเรียนรู้โลกเสมือนจริงนะคะ นี่คือโลกจำลองที่เสมือนความเป็นจริงที่ผู้ใหญ่เขาทำงานกันนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะมีอิสระในการที่จะเลือกอาชีพที่น้องๆชอบ และเมื่อทุกคนเข้าสู่โลกของคิดซาเนียนะคะ ก็จะได้รับนี่ค่ะสายรัดข้อมือนิรภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อน้องๆได้แวะไปตามที่ต่างๆแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่เช็คดูได้ว่าน้องๆกำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่ด้วยสายรัดข้อมือนิรภัยนี้นะคะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าสู่โลกของคิดซาเนียกรุงเทพด้วยกันค่ะ
มามาเรามาเรามีเพื่อนมากมาย มาทำให้ที่แห่งนี้สวยงามด้วยกัน Get ready for a better world คิดซาเนี่ยทำให้เราได้มาพบกัน
ค่ะสำหรับการทำงานของน้องๆในครั้งนี้นะคะ ในฐานะนักดับเพลิงก็ได้ทำงานสำเร็จนะคะ ก็จะเรียกว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นก็ได้แต่ดูอยู่ห่างๆนะคะ และน้องๆก็จะภูมิใจกับหน้าที่ที่ตัวเองได้ทำไปค่ะ
เราคือพลังสร้างสรรค์ก้าวไกล Get ready KidZania forever อยากให้เธอเข้ามา
คุณผู้ชมคะคิดโซเป็นของเด็กๆเท่านั้นค่ะ เมื่อเด็กๆเข้ามาทำงานที่นี่และทำหน้าที่ของตนเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้รับคิดโซเป็นสิ่งตอบแทนค่ะ ซึ่งคิดโซนี้ก็คือเงินที่เด็กๆจะสามารถนำไปจับจ่ายใช้สอยสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ หรือว่าถ้าเด็กๆ หรือว่าน้องๆคนไหนเป็นคนที่รักการออมนะคะ ด้านหลังนี้เลยค่ะ ก็สามารถนำคิดโซนี้ไปเป็นเงินออมได้ค่ะ
รับรู้เรื่องราวมากมายทุกสิ่ง มาเถอะพวกเรามาทำให้ฝันเป็นจริง Get ready for a better world คิดซาเนี่ยทำให้เราได้มาพบกัน คิดซาเนี่ยทำให้วันนี้เรามั่นใจ เราคือพลังสร้างสรรค์ก้าวไกล Get ready
สำหรับอาชีพนักบินนะคะ เมื่อน้องๆได้เข้าไปด้านในไปเจอกับ Flight Simulator นะคะ ก็จะได้เรียนรู้การขับเครื่องบินเบื้องต้นค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่วิเศษที่สุดของน้องๆค่ะ สำหรับที่นี่นะคะน้องๆตัวเล็กๆ ก็จะมีโอกาสได้เรียนรู้ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนของการทำแฮมเบอร์เกอร์อย่างมืออาชีพค่ะ
พลังสร้างสรรค์ก้าวไกล Get ready KidZania forever
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ใหญ่อย่างเรานะคะ อาจจะต้องรู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยล้าไปบ้าง เพราะว่าลุ้นไปกับน้องๆค่ะ แต่ว่าสำหรับน้องๆ หรือว่าเด็กๆแล้วนะคะ ในโลกของคิดซาเนียเต็มไปด้วยความสุขความเพลิดเพลินค่ะ
คิดซาเนี่ยทำให้เราได้มาพบกันคิดซาเนี่ยทำ
โลกของคิดซาเนียให้อิสระในการเรียนรู้กับน้องๆ อย่างเต็มที่นะคะ และช่วยเพิ่มทักษะในการใช้ชีวิตจริงด้วยค่ะ วันนี้ขอขอบคุณคิดซาเนียแบงคอกและ PTT Blue Card ค่ะ
PTT Blue Card บัตรสะสมคะแนนใช้แทนเงินสดจากปตท
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับสุขสุดๆประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
Check it, check it out.